เราจะต้องมีหลักยึดของใจเอาไว้ ให้ได้ตลอดเวลา ข้างในต้องหยุดนิ่ง ข้างนอกแม้เคลื่อนไหวอย่างไรก็ตาม ก็จะไม่ นำความทุกข์ใจให้บังเกิดขึ้น กิจกรรม ในโลกมนุษย์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเคลื่อนไหวกัน เพราะฉะนั้น ใจก็อย่าให้ไหวตามไปด้วย ต้องให้มีหลัก ภายในหยุดนิ่ง ภายนอกเคลื่อนไหว ชีวิตจึงจะสมบูรณ์ แล้วก็ความทุกข์จะได้ไม่มาครอบงำใจเรา แม้ทุกข์มากก็จะทุกข์น้อยกว่าคนอื่นเขา ทุกข์น้อยมันก็จะไม่มีทุกข์ เพราะเรามี หลักยึดของใจนะจ๊ะ